ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่อีกแล้วนะคนดู วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสักมังกรนะคนดู เย้เจ้ อย่างเฟี้ยวเลยคนดู เฮ้ย ดูดิ กี่โทเค็นวะคนดูโห700โทเค็นเลยเหรอ799โห ชุดผู้หญิง399เฮ้ยทำไมชุดผู้หญิงถูกจังวะคนดู จบละ ดูดิคนดู ชุดผู้ชาย799โหอย่างแพงเลยอะไรเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย อะไรวะ ดูเลยคนดู ดูดิ อะไรเนี่ยตาม่วง ตาสีม่วงนะคนดู เชทรงผม ก็ได้อยู่นะคนดู เชดลู เป็นสีขาวม่วงนะเนี่ย ส่วนหน้ากากก็ อะไรวะได้อยู่ รองเท้า ไม่มีอะไรมาก กางเกง เย็ดเคกางเกงก็แบบ มีมังกรเหรอคนดู สีม่วงนะเอฟเฟกต์สีม่วงเอ้ยไม่ใช่ดิเกงสีม่วง มีมังกรสีทองว่ะเย็ดลู แต่นี่เป็นนี่นะคนดูสักมังกรเหรอ มังกรม่วงอะนะ เช็ดลู ใครที่ชอบมาจัดกันได้นะคนดู เนี่ย อันนี้สักของตัวผู้หญิงว่ะ399โอ้โห ทำไมมันครึ่งต่อครึ่งเลยวะคนดู ทรงผมของผู้หญิงก็ประมาณนี้นะคนดู เฟี้ยวอยู่ หน้ากาก เฮ้ย รองเท้า กางเกงก็ประมาณนี้นะคนดู ได้อยู่มีอะไรข้างหลังเนี่ย เฮ้ย เชดลู ใครก็ชอบก็จัดกันได้นะคนดู ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคนดู เสื้อของตัวผู้หญิงว่ะเยสมีมังกรออกมาเหมือนกันว่ะ เอาเรื่อง เนี่ย เยสก็จะมีมังกรโผล่ออกมานะคนดู เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว แต่ว่า แพงจัดอันนี้ก็จะเป็นสัก ดำอ่ะคนดู เฟี้ยวอยู่ เนี่ยคนดู เสื้อกางเกงก็ไม่มีอะไรมากเลย เฟี้ยวแต่เสื้อเนี่ย คนดูลายสักโคตรเท่เลย ทรงผมกับหน้ากากก็ไม่มีอะไรนะคนดู ตอนนี้ก็เป็นสัก สีอะไรเนี่ย สักฟ้านะคนดู เชด599เลยเหรอโทเค็นอะ ได้อยู่แต่ว่าโอ้ แพงเอาเรื่องคนดูมารอบเนี้ย ใคร ที่แบบชอบก็มาจัดกันได้นะคนดูแต่พี่ว่าจะ เอาสัก ไม่สักฟ้าก็สักดำนี่แหละคนดู ไม่เอาหรอกสักม่วง ตัวลาวอ่ะคนดู สักนี่อะไรกว่าเฟี้ยวกว่า เนี่ยหน้าตู้ก็ประมาณนี้นะคนดู ใครชอบก็มาจัดกันได้นะคนดูพี่ก็มารีวิวให้ดูแค่นี้ลืมบอก มีสักทองด้วย เนี่ยแต่มันไม่มีให้แลกนะคนดูต้องสุ่มแบบ มันสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะมันถึงจะออกอ่ะ มันก็ถือว่าแลใช้ได้อยู่สักทอง แต่ก็งั้นๆนะครับคนดู สักทอง ใครชอบก็มาจัดกันได้นะคนดู สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคนดู พี่ก็มารีวิวให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาจัดอีกคลิปหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวมาสุ่มให้ดู สักทองก็ประมาณนี้นะคนดู สำหรับวันนี้ก็ พี่ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจุกู